สวัสดีครับ ผมนายภูริทัศน์ สุจริตแผนกอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น วันนี้จะมาสาธิตการติดตั้งโปรแกรม Arduino IDE และการทำงานของ CNC Shield กันนะครับ อุปกรณ์มีดังนี้นะครับ 1 ครับ Arduino นะครับ นี่นะครับ
ครับ
2 ครับ สาย Arduino ครับ นี่ครับ 3 ชุด CNC Shield นะครับ 4 Stepping Motor ครับ พร้อมสายนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ 5 Switching Power Supply นะครับ แล้วก็โน้ตบุ๊กนะครับ ครับผม ต่อไปจะมาทำการติดตั้ง Arduino กันนะครับ เข้าไปที่ Google ครับแล้วพิมพ์ว่า Arduino นะครับ นี่ครับ แล้วก็มาหาที่นี่ครับ Arduino ครับ Arduino นะครับ Arduino Home นะครับ นี่ครับ แล้วก็เข้าที่ตรงนี้ครับ ที่ไฟล์ครับซอฟต์แวร์นะครับแป๊บนึงครับ แล้วก็เข้ามาที่ zip ไฟล์นะครับ นี่นะครับ แล้วก็กดที่ตรงนี้ครับผมมันไม่เห็นครับ นี่ครับ ครับ ดาวน์โหลดสักครู่นะครับ แป๊บนึงครับ เน็ตช้านิดนึงนะครับ นี่นะครับ พอเราอัปโหลดเสร็จแล้วครับ เราจะเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ เราจะทำการนะครับ เข้ามาที่ Arduino นะครับทำการแตกไฟล์กันนะครับ กดคลิกขวานะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับพอเราแตกไฟล์เสร็จแล้วครับ เราจะเข้าตรงนี้ครับตรงที่2ครับ คลิกเข้าไปครับ ถ้าเรากดคลิกขวาตรงนี้ครับ แล้วเราก็กดไปที่ตรงนี้ครับ แล้วกดไปที่ตรงนี้ครับ มันจะขึ้น เป็น นี่นะครับ ยังไม่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับ ต่อไปเราจะเสียบบอร์ด Arduino เข้ากับโน้ตบุ๊กของเราเลยนะครับ นี่ครับ แป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ เสียบเข้าโน้ตบุ๊กเลยนะครับ นี่ครับ ถ้าเสียบติดแล้วไฟจะขึ้นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ
คือโค้ด
นี่นะครับ โค้ดก็ลงบอร์ด Arduino ของเราแล้วนะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นการ test ว่าบอร์ด Arduino ของเราได้เชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กหรือยังนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ไฟล์นะครับนี่ครับ แล้วกดเข้าไปที่ example นะครับ หรือตัวอย่างนะครับ เข้าไปที่ basic แล้วก็เข้าไปที่ Blink นะครับ เนี่ยมันก็จะขึ้นโค้ดแบบนี้นะครับ นี่คือโค้ดทดลองวงจรไฟกระพริบนะครับผม เรากดที่นี่ครับ ตรวจสอบโค้ดครับ นี่ครับ ต่อไปจะเป็นการอัปโหลดโค้ดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ถ้าอัปโหลดเสร็จแล้วมันจะขึ้นเป็นแบบนี้เลยนะครับ พอเราอัปโหลดโค้ดลงไปที่บอร์ด Arduino แล้วนะครับ นี่ครับ มันก็ขึ้นเป็นไฟกระพริบที่บอร์ดนะครับ ก็คือเป็นไฟสัญญาณว่า บอร์ดกับ Arduino ได้เชื่อมต่อกับเข้ากับคอมแล้วนะครับ หรือโน้ตบุ๊กนะครับ ต่อไปเราจะไปดูที่โปรแกรมของเราเลยนะครับ เราจะกด กาหรือพับหน้าจอก็ได้นะครับ นี่ครับ ต่อไปเราจะทำการดาวน์โหลด GRBL นะครับ เข้ามาที่ KM นะครับ นี่ครับกดคำว่าที่ GRBL นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ จะมาหน้านี้ครับ เราจะทำการดาวน์โหลดคลิกเว็บแรกเลยนะครับ
อ๋อกูว่าเห็นแล้ว
นี่นะครับ
เออมันเอาเลย
พอมาหน้านี้แล้วนะครับเรากดเข้าที่ นี่ครับสีเขียวๆนะครับ นี่นะครับ นี่ครับเข้ามานะครับแล้วก็จะเข้าที่ดาวน์โหลดนะครับ zip นะครับ นี่ครับ นะครับมันจะอยู่ตรงนี้ครับ พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราเข้ามาดูที่ไฟล์ดาวน์โหลดของเราเลยนะครับ นี่นะครับ GRBL นะครับ ทำการแตกไฟล์เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ นี่ครับเราแตกไฟล์เสร็จแล้วครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ นะครับ พอกดเข้ามานะครับ ก็กดเข้าที่คลิกไปตรงนี้นะครับ นี่ครับ ครับแล้วก็คลิกขวาที่ GRBL นะครับ แล้วกด Copy นะครับ หรือคัดลอกนะครับ แล้วเราก็จะกลับไปที่ไฟล์ Arduino นะครับ แป๊บนึงนะครับ นี่ครับ เข้าไปที่ Arduino นะครับ นี่ครับ แล้วกดวางตรงนี้เลยนะครับ นะครับ กดวางใส่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ GRBL ของเรานะครับ นะครับ พอเรากดวางแล้วนะครับ เราจะเข้าไปที่โปรแกรมของเราเลยนะครับ นี่นะครับ ให้เรากด ออกเข้ามาได้นะครับแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ กดเข้าไปที่ตรงไฟล์ครับ แล้วก็ example นะครับ นะแล้วก็เราหาค้นหา GRBL ของเรานะ นี่ครับ GRBL ของเรานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ GRBL ของเรานะครับ นี่นะครับ แล้วเรากดตรงนี้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นโค้ดของ GRBL นี่นะครับ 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 ต่อไปเราจะมาต่อบอร์ด Arduino กับ CNC Shield เข้าได้กันนะครับ
จบมาจอเนี่ย
นี่นะครับ นะครับ ต่อไปเราจะเอาสาย Arduino นะครับ ต่อเข้ากับโน้ตบุ๊กเลยนะครับ ครับ แล้วก็ต่อไปเราจะต่อ Snapping Motor นะครับ อันนี้คือแกน Y นะครับ ครับ แกน Y เข้าตรงนี้เลยนะครับ ครับ นี่คือสายแกน X นะครับ ครับ ต่อไปเราจะมาต่อ Switching Power Supply กันนะครับ นี่ครับ นี่คือไฟบวกนะครับ เข้าตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็นะครับใส่ไฟลบก่อนนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ ต่อไปไฟบวกนะครับ สายสีแดงนะครับ นี่นะครับ ก็เสร็จแล้วครับสำหรับการต่อชุด CNC Shield กันนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการแปลง G code นะครับ Arduino นะครับ ให้เราเข้าไปที่เว็บนะครับ เนี่ยครับให้มาที่เว็บตรงนี้นะครับ KRPL นะครับ ให้มากดที่นี่นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วกดเข้าไปเลยนะครับ นะครับพอมาหน้านี้นะครับ ให้เราเลื่อนลงมานะครับ นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ให้ตรงนี้นะครับ นี่ครับนี่ครับ ตรงนี้นะครับ ให้มาที่ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ นี่ครับ พอเข้ามาให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ จะขึ้นเป็นหลายๆอย่างนะครับ แต่ที่เราใช้ก็คือแป๊บหนึ่งนะครับของ Candle นะครับ เน็ตชั้นนี่นะครับ เป็นของ Candle นะครับ แต่ของผมเป็นภาษาไทยมันเลยขึ้นชื่อแบบนี้นะครับ ให้เรากดคลิกเข้าไปที่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ พอมาหน้านี้แล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ นี่ครับ เป็นดาวน์โหลดนะครับ ให้เราดาวน์โหลดที่ Windows นะครับ นี่นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ รอดาวน์โหลดสักครู่นะครับ สักครู่นะครับ เน็ตช้านิดนึงนะครับ เน็ตช้านิดนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ นี่ครับ แล้วก็อัปโหลด Candle เสร็จแล้วครับ เข้าไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ดาวน์โหลดครับเราจะทำการแตกไฟล์ โปรแกรม Candle กันนะครับ นี่ครับคลิกขวาเข้าไปตรงนี้นะครับ พอเราแตกไฟล์เสร็จแล้วครับ ให้คลิกไปที่ตรงไฟล์ที่เราแตกออกมาครับ นี่นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ นี่ครับ เราจะเห็นโปรแกรม Candle นะครับ ถ้าเราจะให้ โปรแกรมนี้ครับขึ้นไปอยู่ตรงหน้าของนี่เรานะครับ นี่นะครับ ของโน้ตบุ๊กนะครับ เราทำการกด คลิกขวานะครับ ก็ไปตรงนี้นะครับ นะครับ คลิกตรงนี้ครับ มันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ต่อไปคลิกเข้าเลยครับ นะครับ คลิกเข้ามาของโปรแกรม Candle นะครับ สักครู่นะครับ ต่อไปจะเข้าเป็นวิธีการ setup นะครับ ให้เรากดมาที่ Service นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ Setting นะครับ ปึ๊บ นี่ครับ ให้เรากดที่เลือกนะครับ พอร์ตนะครับ ของผมเป็น COM 4นะครับ นี่นะครับ ให้กดโอเคเลยนะครับ นี่ครับ ต่อไปจะเป็นการนำแบบนะครับนำแบบเข้าตรงนี้นะครับ ระหว่างตรงนี้ครับ ให้เราเข้าไปที่ Google นะครับ ให้เราพิมพ์ไปเข้าที่ตัวอย่างไฟ CNC นะครับ แป๊บนึงครับ ตัวอย่างไฟ CNC นี่นะครับ นี่ครับ ให้เรากดเข้าไปที่อันแรกเลยนะครับ คลิกเข้ามาเลยนะครับ มันก็จะมีเนี่ยครับหลายรูปแบบเลยนะครับ นี่นะครับ มีที่วางมือถือพวกป้ายห้องน้ำอะไรนี่ครับ พวกกล่องอะคริลิกนี่นะครับ ที่ผมจะใช้นะครับ จะใช้เป็น นาฬิกาไม้นะครับคลิกเข้าไปเลยนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ตรงนี้ครับดาวน์โหลดนี่นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับก็จะมาดาวน์โหลดตัวนี้ครับรอสักครู่นะครับ ให้เรากดไปที่ไฟล์ของเราครับที่ดาวน์โหลดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ให้เรากดที่ขวานะครับ แล้วก็แตกไฟล์เหมือนเดิมเลยนะครับ พอแตกไฟล์จะไปคลิกเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ เนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะเข้าไปที่ โปรแกรม Candle เลยนะครับ ให้กดที่ไฟล์นะครับ กดเข้าไปที่ Open นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ ไฟล์ดาวน์โหลดนะครับ ที่เราดาวน์โหลด ไฟล์เมื่อกี้เลยนะครับ นี่ครับ ไฟล์นี้ครับ ครับคลิกเข้าไปแล้วครับ นี่ครับ มันจะเป็น นี่ครับ ไฟล์นาฬิกานะครับ ของผมนะครับ นี่นะครับ ของผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ทำการดู นี่เลยนะครับ ครับ ต่อไปเราจะมาเริ่มทดลองกับบอร์ด CNC กันเลยนะครับ นี่นะครับ ให้ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราจะเข้าไปที่นี่ครับ กดเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ เซนนะครับ นี่นะครับ จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ ให้เรากดที่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ มันก็ เริ่มทำงานนะครับ เนี่ยครับ เป็น จุดสีส้มๆครับ เหมือนเป็นเข็มนะครับ นี่นะครับ มันก็จะหมุน มันจะกัดกินเส้นไปเรื่อยๆเลยนะครับ แป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ครับมันจะเริ่มกัดกินเส้นไปเรื่อยๆเลยนะครับนี่นะครับ นี่ครับมอเตอร์ก็จะทำงาน แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ มอเตอร์ก็จะทำงานแบบนี้เลยนะครับ มันจะทำงานไปเรื่อยๆจนกว่า มันจะกัดเส้น ของนาฬิกาเราทั้งหมดเลยนะครับจนกว่าจะเสร็จนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็จะกัดแบบนี้เลยครับนี่ครับ
ให้หมดเลยนะครับ
จุด ส้มๆนะครับเหมือนเป็นเข็มนะครับมันจะกัดกินเส้นไปเรื่อยๆนะครับ มันจะวนๆไปเรื่อยๆนะครับนี่นะครับนี่ครับเส้นมันมีขนาดกี่ชั้นก็จะวนให้หมดก่อนนะครับ จนกว่าจะ กัดหมดนะครับ ครับมอเตอร์ก็จะทำงานแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับการทำงานของมอเตอร์นะครับ นี่นะครับ นี่คือชุด CNC Shield นะครับ การทำงานของมันนะครับ นี่ครับ มันก็จะกัดนี่ครับเริ่มกัดกิน นี่นะครับตรงนี้แล้วนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับก็เสร็จไปนะครับสำหรับการสาธิตการติดตั้งโปรแกรม Arduino IDE นะครับ และการทำงานของ CNC Shield นะครับ ก็เสร็จไปนะครับสำหรับการ
เราไม่ได้สั่งงานซื่อๆนะ
สาธิตการติดตั้งครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ